อีกหนึ่งอาการที่มักจะมาปรึกษาหมอโรคปอดและทางเดินหายใจคือภาวะหายใจลำบาก หายใจไม่สะดวก คนไข้รู้สึกว่าจู่ๆก็รู้สึกมีอาการจุกคอแล้วหยุดหายใจ พูดไม่ออกเสียงไม่มีนะครับ อันนี้เกิดจากอะไรมีอะไรที่เราต้องรู้ วันนี้เรามาลองดูกันว่า อาการหายใจไม่สะดวกอันเนื่องจากกล่องเสียงหดเกร็งเนี่ย มีอะไรที่เราต้องรู้ สวัสดีครับหมอวินัยครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไปสามารถเพิ่มสปีดเป็น หนึ่งจุดห้า ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่น เรามาเริ่มจากเคสใกล้ตัวของผมก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งขณะไปกินข้าวกินงานเลี้ยงกับเพื่อนเนี่ยจู่ๆเหมือนกำลังหัวเราะอยู่ แล้วเหมือนกินไปด้วยหัวเราะเกิดสำลัก แต่สำลักเนี่ยไม่มีอะไร แต่สิ่งที่ตามมาคือรู้สึกว่ามันจุก และเริ่มหายใจไม่เข้า หายใจไม่ออก ผ่านไปสักพักหนึ่งรู้สึกเริ่มเหนื่อย เริ่มตื่นเต้นมาก ปลายมือปลายเท้าชา ตกใจเหงื่อแตก เลยรีบหามมาห้องฉุกเฉิน ผมก็วิ่งไปดู นะครับ แต่เท่าที่ซักประวัติตรวจร่างกายนะครับ แล้วก็เอ็กซเรย์ปอดไม่พบความผิดปกติ สุดท้ายผู้ป่วยก็กลับบ้านได้ เคสอย่างนี้เนี่ยเจอไม่น้อยนะครับ ถึงแม้เจออยู่น้อยมากแต่เจออยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าภาวะกล่องเสียงหดเกร็ง ก่อนอื่นให้เรารู้ก่อนว่าทางเดินหายใจของผมมันเริ่มตั้งแต่จมูกลงไปถึงคอ กว่าจะลงปอดไปเนี่ยฮะคือหลอดลมผมเนี่ยจะมีช่วงต่อตรงนี้ ปากทางเราเรียกว่ากล่องเสียง ซึ่งกล่องเสียงเนี่ยก็จะมี มีเส้นเสียงคุมอยู่ดูจากในวิดีโอนะครับ ดังนั้นเวลาเราหายใจเข้า เส้นเสียงก็จะเปิดกล่องเสียงก็จะเปิดลมก็จะเข้าลงไปถึงปอดผมได้ หายใจออกกล่องเสียงก็จะกลับมาแต่ไม่ปิดนะครับ แต่จะกลับมา ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าด้วยเหตุอะไรก็ตามเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยกล่องเสียงมันปิด แล้วปิดสนิท นะครับทำให้คนไข้หายใจออกได้ก็จริง แต่หายใจเข้าไม่ได้ คนไข้ก็จะรู้สึกทันทีทันใดเลยครับ รู้สึกจุกเหมือนมีใครมีอะไรติดอยู่ที่คออย่างเงี้ยแล้วหายใจไม่เข้า นะครับ อันนี้เราเรียกว่า laryngospasm นะฮะภาษาแพทย์ อันนี้เกิดจากอะไรยังไม่มี ข้ออธิบายชัดเจน แต่สิ่งที่เราทราบคือกล่องเสียงมันหด มันกระชาก มันค้าง พูดง่ายๆดีกว่า มันค้าง พอมันค้างเนี่ยลมไม่เข้า นะครับ ออกได้ช้าแต่ลมไม่เข้าเลย เหตุผลที่เป็นไปได้เวลามาเจอแพทย์ อันที่หนึ่งเลยก็คือภาวะ ตกใจ anxiety เครียด หรือ panic นะครับ ภาวะวิตกกังวล อันที่สองคือภาวะกรดไหลย้อน อันที่สามคือภาวะหอบหืดกำเริบนะครับ อันที่สี่คือภาวะหลอดลมไวหรือกล่องเสียงไว อันที่ห้าอาจจะเกิดจากการที่เราแพ้สารแพ้อาหารอะไรบางอย่าง นะครับ มีอีกหลายสาเหตุครับ แต่หลักๆจะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้เมื่อมาพบแพทย์สิ่งที่แพทย์เขาจะช่วยคุณคือ อันที่หนึ่งเขาอาจจะซักประวัติคุณนะครับว่าคุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดลมไวหรือเปล่า นะครับ ทำให้กล่องเสียงก็ไวด้วยเช่นอะไรครับพวกหลอดลมเอ่อไวของผมก็พวกหอบหืดนะครับภาวะไอเรื้อรังนะครับ ซักประวัติว่ามีสารเสพติดเช่นบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าไหมมีสารกระตุ้นไหมนะครับสัมพันธ์กับกิจกรรมอะไรนะครับบางกรณีเนี่ยไม่มีโรคแต่สัมพันธ์กับกิจกรรมเช่นไปเจอของเย็นอากาศเย็นนะครับหรือบางคนอากาศร้อนจัดนะครับหรือสารอาหารบางชนิดนะครับ นี้เมื่อซักประวัติแล้วตรวจร่างกายแล้วสิ่งที่แพทย์จะทำเพิ่มคือส่องเข้าไปดูกล่องเสียงดูว่ากล่องเสียงเรามีก้อนมีการอัมพฤกษ์ไหมหรือมีสัญญาณของกรดไหลย้อนไหม นะครับหรือตรวจไปแล้วไม่เจออะไรเลย ซึ่งบ่อยครั้งเนี่ยไม่เจออะไรเลย นะครับหรือบางครั้งอาจจะส่องจมูกดูซิว่ามีน้ำมูกไหลลงคอไหมเกิดการสำลักน้ำมูกหรือสำลักเสมหะเราทำให้กล่องเสียงมันปิดกระทันหันไหมนะครับเหมือนเขาเรียกสำลักน้ำลาย นะครับด้วยเหตุอะไรก็ตามเมื่อแพทย์เขาตรวจเสร็จแล้วเจอสาเหตุเขาก็จะให้การรักษานะครับไม่ว่าจะเป็นรักษาภูมิแพ้รักษาหอบหืดหรือรักษากรดไหลย้อนแล้วก็นัดมาติดตามอาการ ซึ่งผลก็คือหลังจากเรารักษาที่ต้นเหตุปลายเหตุก็น่าจะดีขึ้นอาการ หลอดกล่องเสียงหดเกร็งหรือเราหยุดหายใจกระทันหันก็ต้องจะดีขึ้นใช่ไหมครับ แต่จะมีกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่สัมพันธ์กับอารมณ์นะครับความเครียดความวิตกกังวลโดยเฉพาะโควิดอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีคนไข้กังวลรู้สึกหายใจไม่ได้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่รู้สึกหายใจไม่ได้นะมันหายใจไม่ได้จริงๆมันเกิดภาวะกล่องเสียงหดจริงๆครับคนไข้หายใจเข้าไม่ได้จริงๆนะครับอันนี้ก็คือเกิดจากอารมณ์ แปรปรวนหรือว่าแพนิคเยอะๆจริงๆมันกระตุ้นให้ปลายประสาทได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับทีนี้นำไปสู่หัวข้อต่อไปก็คือแล้วแนวทางการรักษาคืออะไร แนวทางการรักษาคือหนึ่งอย่างที่ผมพูดไปคือหาโรคถ้าเจอโรคก็รักษาที่โรคแต่ถ้าไม่เจอโรคคิดว่าเป็นจากอารมณ์ก็ต้องคุมอารมณ์ นอกจากนี้แล้วสิ่งที่เราทำได้ขณะที่ผู้ป่วยเกิด เกิดอาการแอทแทกขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่เราต้องเตือนตัวเองเสมอคือโรคนี้เนี่ย คือถึงแม้มันจะดูน่ากลัวแต่มันไม่อันตรายมันไม่ถึงทำให้หยุดหายใจหรือเสียชีวิต ส่วนใหญ่มันใช้เวลาเวลาประมาณครึ่งนาทีหนึ่งนาทีมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดังนั้นเราจะต้องตอบตัวเองไม่เป็นไรตั้งสติหายใจช้าๆนะครับ สองคือพยายามนะครับพยายามหายใจ ปากจู๋หายใจออกช้าๆ เข้าช้าๆ ออกช้าๆ เพื่ออะไรครับ การหายใจเข้าออกช้าเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราคลายลงและกล่องเสียงจะค่อยๆมีเวลาในการรีแลกซ์คล้ายๆพูดง่ายๆเหมือนตะคริวไงครับ เหมือนกล้ามเนื้อกล่องเสียงมันตะคริว เราก็ต้องคลายมันค่อยๆให้เวลามันนิดนึง แต่ ส่วนใหญ่จะตกม้าตายคืออะไรครับ คือคนไข้ตกใจไปเรียบร้อยแล้ว พอตกใจเลยคุมการหายใจไม่ได้ตอนนี้ยากละ ดังนั้นถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ที่หาความช่วยเหลือได้ก็หานะครับ รีบเรียกรถฉุกเฉิน แต่ตัวเราเองคืออย่างที่ผมบอก พยายามคุมสติบอกใจเย็นๆ เคยเคยได้รับหัวข้อเรื่องนี้มาแล้ว มันไม่อันตรายถึงชีวิต เราเพียงแค่ต้องใจเย็นๆให้เร็วที่สุด นะครับ ก็หายใจเข้าทางปาก ออกช้าๆ หรือถ้ามีหลอดก็เอาหลอดมาอม แล้วก็หายใจเข้าออกทางหลอดนะครับ พยายามอย่าหายใจเข้าทางจมูกแรงๆ ไม่ได้นะครับ มันจะยิ่งทำให้หลอดเสียงกด หดมากขึ้น สิ่งที่เราทำคือหายใจเข้าทางจมูกช้าๆก็ได้ครับ แต่หายใจไปเรื่อยๆครับ อย่าหยุดครับ การหนึ่งก็คือดื่มน้ำหรือจิบน้ำ การดื่มน้ำหรือจิบน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้เราสมมติเราแพ้อะไรมันก็จะเจือจางได้นะครับ พยายามดื่มน้ำช่วยนะครับ มีผ้าเย็นก็ซับผ้าเย็น เพราะช่วงนั้นเราจะเหงื่อแตกได้นะครับ ตกใจได้ หาพื้นที่นั่ง นั่งให้เรียบร้อยนะครับ หาเก้าอี้พิงผนัง แล้วหายใจช้าๆ เอามือชันเข่าไว้ หายใจช้าๆ เข้าใจนะครับ ตอนนั้นผมก็เข้าใจญาติคนนั้นหรือคนสนิทคนนั้นนะครับ ว่าเขากลัวกลัวเสียชีวิตมาก สิ่งที่ผมแอบเห็นครับ ตอนที่เขารู้สึก attack เนี่ย ตอนที่ผมรักษาเขาอยู่ เขาเอารูปลูกสาวออกมาดู รูปเก่าๆ รูปลูกสาวเขาตอนเด็กๆ เพื่อที่จะคุมสติตัวเองให้ดึงมานะครับ สักพักครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงเขาก็ดีขึ้น นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นโรคของเอ่อ เป็นเป็นเป็นข้อบ่งชี้ของโรคอันตรายไหมไม่ไม่น่าจะใช่นะครับ แต่ยังไงแพทย์เราจะเป็นคนบอกนะครับ ว่ามีโรคร้ายแรงไหมนะครับ โรคนี้มียาโดยเฉพาะไหมไม่มีนะครับ ไม่มี ยกเว้นอย่างที่ผมบอกถ้ามีต้นเหตุนะครับ แต่ส่วนใหญ่โรคนี้ไม่มียาเฉพาะนะครับ เราต้องรู้ตัวเองแล้วก็พยายามฝึกดู เกิดขึ้นน้อย แต่ว่าเวลามันเกิดขึ้นจริง มันก็ตกใจทำให้คนไข้กลัวเสียชีวิตได้นะครับ อยู่ดีๆเรารู้สึกกระทันหันเลย ไม่มีสัญญาณเตือนด้วยนะครับ ก็หากใครมีอาการเช่นนั้น ก็ลองปรึกษาแพทย์ดูนะครับ เพื่อหาสาเหตุว่ามีอะไรที่เราเอ่อไม่เคยรู้มาก่อนหรือเปล่านะครับ หวังว่าคงได้ประโยชน์ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ก็ขอบคุณสำหรับการตอบรับหนังสือนะครับ ตอนนี้กำลังพิมพ์ล็อตที่สอง ก็ขอบคุณมาก สำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งได้ใน ไลน์ description ข้างล่าง หรือสั่งผ่าน เอ่อ ไลน์ Official ของผมก็ได้นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยประสาน หรือสั่งผ่าน Facebook Page ได้